โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับหลังจากเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะลองสังเกตเพชรผมดูนะครับผมคลิปที่แล้วผมมีอยู่ 689,000 นะครับตอนนี้เหลือ 666,000 ถามว่าเอาไปทำอะไร 20,000 เพชรนะครับก็คือตอบได้เต็มปากเลยว่า หัวราชานะครับผมโอ้โหโดนไป 20,000 เพชรนะครับผมแล้วถามว่าออกไหมไม่ออกนะครับผมเห็นเยอะสุดตอนนี้เกือบ 30,000 เพชรนะครับที่ว่าไม่ออกนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับตัวหัวตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเพราะว่ามันออกยากเกินไปนะครับผมหัวนี้แบบมันออกยากแบบมากๆจริงๆนะครับหัวราชาเนี่ยโอ้โหกะจะมาแบบลองสุ่มเล่นๆเผื่อฟุกนะฮะก็ยังไม่ออกเหมือนเดิมนะครับผมนะโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับผมช่างมันเดี๋ยวจะหมดเยอะกว่านี้เอานะครับผมเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับแล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าพี่คลังแสงอาวุธนะครับคลังแสงอาวุธก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับในอีก9 ชั่วโมงนั่นเองนะครับปืนอะไรจะมาใหม่อะไรจะอยู่บ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับผมสำหรับคลังแสงอาวุธในรอบหน้านะครับปืนที่ยังจะคงอยู่ในตู้อยู่นะครับผมจะมีอยู่2ปืนด้วยกันนะครับจะมีเป็นตัว MP5 Platinum Divinity นะครับผมหรือว่า MP5 Up Level 7 นั่นเองตัวนี้ยังอยู่นะครับผมยังอยู่ในตู้แล้วก็ Groza นะครับผม Bang Pop Blaster ตัวนี้ก็ยังอยู่ในตู้เช่นเดียวกันนะครับผมเป็น Groza Level 7 นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับปืนที่ถูกเอาออกเนี่ยจะเป็นปืน UMP นะครับผมFAMAS แล้วก็ซองยาวเลเวล8นั่นเองนะครับแล้วก็ปืนที่เข้ามาแทนตู้นี้นะครับผมก็จะมีอยู่2ปืนด้วยกันนะครับผมที่เป็นปืนใหม่นะครับผมถามว่าใหม่หรือเปล่าเหมือนว่ามันจะเคยเอากลับมาแล้วมั้งนะครับก็จะเป็น AK นะครับผมมังกรฟ้าดราโก้หรือว่า Blue Flame Drago นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะอยู่ในคลังแสงอาวุธในรอบหน้านั่นเองนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับท่าปืน AK ที่แบบหลายหลายคนชอบใช้นะครับนี่เป็นปืนน่าจะเป็นปืนอัพปืนแรกหรือเปล่า AK ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม AK กับ UMP นะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นตัวปืนอีกปืนหนึ่งนะครับจะอยู่ในโหมดของปืนกลมือหรือว่า SMG นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นทอมสันนั่นเองนะครับโคลอสซัสตัวนี้หรือว่าทอมสันกากอยนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีปืนใหม่2ปืนนะครับผมปืนเก่า2ปืนนะครับที่อยู่ในตู้นะถามว่าใหม่ไหมมันก็ไม่ใหม่อะไรมากเพราะว่ามันก็เคยมาแล้วนะครับแล้วก็ปืนใหม่เนี่ยต้องรอดูกันนะครับผมเหมือนว่าบางเซิร์ฟเนี่ยจะเริ่ม ทยอยเอาในส่วนของตัว G18 เข้ามาเป็นปืนถัดไปนะครับก็ต้องรอดูเซิร์ฟไทยว่าจะเอา G18 เนี่ยมาเป็นปืนถัดไปหรือเปล่านั่นเองนะครับผมตัว G18 ที่เป็นตัวเหมือนเพชรอะนั่นแหละนะครับผมเป็นอัพเวล7นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะอยู่ถึงตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 1 มิถุนายนเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวกิจกรรมคลังแสงอาวุธนั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสุ่มครบ 100 ครั้งการันตีนะครับผมการันตีแล้วก็มาพร้อมโทเค็นด้วยนะครับก็คือถ้าได้โทเค็นก็สามารถนำไปแลกปืนที่อยากได้ด้วยนะครับผมก็คือ100 ครั้งเนี่ยมันการันตีออกแน่นอนแต่ว่าออกปืนไหนก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแล้วแต่ดวงนะครับผม แล้วก็ถัดไปนะครับผมมีคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับกิจกรรม ปักธงนะครับผมปักธงก็คือเป็นกิจกรรมเปิดเทอม Free Fire นะครับผมเปิดเทอมก็เป็นตัวนี้เลยภารกิจชิงปักธงเช่านะครับ3กิจกรรมเลยนะครับผมมีถึง3กิจกรรมเลยกิจกรรมแรกนะครับผมตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่5นะครับผมกิจกรรมตัวนี้จะเป็นการเล่นครบ999 นาทีนะครับผมหรือว่าเล่นกับเพื่อน99 เกมนั่นเองนะครับผมนะคือแบบเยอะมากๆเลยนะผมแบบใช้ความอดทนอย่างสูงเลยนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะได้ปักธงเช่านะครับผมอยู่ที่7 วันนั่นเองนะครับผมสำหรับภารกิจแรกนะครับแล้วก็ภารกิจที่2นะครับสะสมโทเค็นแล้วแลกตั้งแต่วันที่6ถึง12 พฤษภาคมนะครับผมตัวนี้ก็เป็นการเล่นโหมด 4v4 3 เกมนะครับเล่นโหมดโดดร่ม3 เกมนะครับหรือว่าเล่นเป็น120 นาทีนะครับแล้วก็จะได้มา1วันเนี่ยได้มา5โทเค็นนะครับผมกิจกรรมมันมีอยู่ 6-7 วันนะครับก็ได้อยู่ทั้งหมดเนี่ย35 โทเค็นสำหรับภารกิจที่2นะครับและธงแคลน7วันเนี่ยจะใช้30โทเค็นในการแลกก็คือเราสามารถหยุดได้1วันในระยะเวลาตั้งแต่วันที่6ถึงวันที่12นั่นเองนะครับสามารถไม่เล่นได้1วันนะครับแล้วก็มีโทเค็นในการแลกเป็นกล่องด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นกล่องวันละ2โทเค็นนะครับผมวันละ2โทเค็นใช้2โทเค็นในการแลกกล่องนะครับผมใน7วันกิจกรรมเนี่ย7วันตั้งแต่วันที่6ถึง12เนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมด14กล่องนะครับผมก็ภายในกล่องจะมีลุ้นรับนะครับผมทั้งปักธง7วัน3วันแล้วก็1วันแต่ถ้าแลกชัวร์ๆเลยก็คือ30โทเค็น7วันชัวร์ๆนั่นเองนะครับแล้วก็ภารกิจที่3นะครับเป็นการเล่นรับกล่องตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่17พฤษภาคมนะครับผมก็อันนี้ง่ายๆเลยเป็นการเข้าเกมรับ1กล่องนะครับเล่น3เกมรับอีก1กล่องแล้วก็เล่นกับเพื่อน4เกมรับ อีก1กล่องนะครับผมนั่นแหละนะครับผม นะแล้วก็ตัวกล่องเนี่ยจะได้เป็นปักธง3วันนะครับผม3วัน1วันอะไรก็ว่ากันไปทั้งหมดก็คือแบบอยู่แบบนานมากๆเลยนะครับผมทั้งหมดนี่คือแบบอยู่แบบใช้ยาวๆถ้าใครทำครบ3ภารกิจนี้ก็คือแบบใช้ปักธงได้แบบยาวๆเลยนั่นเองบอกเลยว่าเต็มเซิร์ฟแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมสำหรับตัวปักธงแบบว่ารายละเอียดลึกๆเลยนั่นเองนะครับผมว่าเล่นยังไงบ้างกิจกรรมไหนทำโทเค็นเท่าไหร่แลกอะไรได้กี่ธงกี่วันอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ผมคาใจกับไอ้นี่มากเลยอ่ะมีคนถามเข้ามาผมลืมนะครับสำหรับสักทองนะครับผมก็คือ ตอนนี้เนี่ยสักทองชายเนี่ยยังไม่ชัวร์ว่ามันจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตัวสักลาวาเนี่ยมันก็มาด้วยนะครับผมซึ่งสักลาวามันก็เป็นของผู้ชายนั่นเองนะครับผมใช่ไหมสักลาวาเป็นของผู้ชายไหมหรือว่ามันใส่ได้สองเพศวะเดี๋ยวนะขออนุญาตดูก่อนเป็นของผู้ชายนะครับผมเป็นของผู้ชายแล้วก็สักทองหญิงเนี่ยคือมาชัวร์ๆนั่นเองนะครับผมก็น่าจะมาเป็นตู้รังผึ้งนะถ้าผมคิดไม่ผิดนะครับผมก็รอกันได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่4นะครับผมก็คือคืนนี้นั่นเองนะครับผมจนถึงวันที่2มิถุนายนเลยนะครับผมก็อยู่กันแบบว่าเป็นเดือนๆเลยเกือบเดือนเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็โอ้โหผมคาใจตู้นี้มากเลยอ่ะผมอยากได้อ่ะผมขอลองอีกสัก10รอบแล้วกัน ผมกดจนเมื่อยมือเมื่อวานอ่ะ20,000เพชรคนดูคิดว่าไงอ่ะครั้งละ40เพชรอ่ะ โหแบบออกยากไปบางทีหัวเนี่ยดูดิ เกลือมากนะผมไม่หัวราชาเนี่ย ถ้าใครไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เลย เนี่ยผมให้ดูโทเค็นเลยแป๊บนึงนะ โหเกลือขนาดหัวอื่นยังเกลือคนดูคิดว่าไงเอา โอเคนะเดี๋ยวผมให้ดูโทเค็นนะครับผมโทเค็นก็คือจะเป็นแลกในหน้านี้เลยมีคนบอกว่าพี่ก็เอาไปแลกสิครับคือหัวราชามันไม่มีให้แลกครับน้องดูครับ109โทเค็นนะคนดูคิดว่าไงอ่ะโหแบบ ได้เยอะมากๆนะครับผมคือได้ซ้ำมา109หัวแล้วอ่ะได้หัวพวกนี้ซ้ำมา109ครั้งอ่ะคนดูคือแบบเยอะมากๆนะครับผมนะก็ใครจะเอาหัวนี้บางคนก็หมดน้อยนะบางคนก็หมดแค่แบบว่า 1,000 เพชรก็ออกแล้วนะผมแต่รหัสผมมันออกยากเหลือเกินนะผม คือแบบออกยากเกินไปครับจริงๆยากมากๆยากมากๆบอกเลยนะครับตัวนี้ท้อเลยอะสุ่มจนท้อนะครับผมสุ่มจนแบบไม่เอาก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมจุกรูม